สวัสดีครับทุกคนอันนี้เรามาขับจักรยานเล่นกับเพื่อนนะครับ เฮ้ยพี่เราแหละพี่เราชื่ออะไรแนะนำตัว
ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
แนะนำคลิปไปแล้ว
เอาไปเลยกันเลยนะครับนี่ขับได้แบบว่า
เฮ้ย
เข้าไปเลย
รถอีกแล้วรถอีกแล้ว
นะครับผมมันติดแบบอะไรนิดหน่อยครับไปครับ ครับเดี๋ยวมาซิ่งกับมัน ไปครับเพื่อน
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยติด ผิดพลาดทางเทคนิคชิบหายไปว่าแล้วคุณ ชิบหายแล้วไปช่วยก่อน ไปยัง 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 โอเค โอ้ยโทรศัพท์แป๊บนึง ขอเวลาแป๊บนึงก็คือทุกคน ไม่แตก แป๊บหนึ่งนะทุกคน มันผิดพลาดทางเทคนิคแบบโคตรเทคนิค นี่ไงได้แล้ว มาทุกคนไป ตามนั้นคือจบ มันต่ำหรือมันต่ำแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บ มันต่ำ สูงไปเลย สูงแล้วสูง ตาสูงแล้วโอเคปั๊บ
ไปครับไป
ไปเลยไป มันไม่เห็นมันไม่ค่อยได้ มันต้องมีอะไรมากั้นน่ะ
ไปเร็ว ไปดูรถมา
ไปดิ ถือละ
เอามาค่ะข้าถือให้ ไปเดี๋ยวข้าถือให้ขากลับอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
มา
ถือได้แบบว่า ถือได้ใช่ไหมอันนี้เอาไปไปเลย
ครับทุกคนเราก็ไปกันเลยนะครับ อันนี้เป็น เนี่ยมันเป็นพื้นทั้งนั้นเลยนะ คนอีกสักรอบนึงไม่เป็นไรหรอกครับ ครับ ถึงมอเตอร์ไซค์เรียบร้อย แล้วก็เลี้ยวนะครับ ผม แค่นั้นนะครับ เบรกก็ยิ่งไม่มีอยู่เฮีย ขับเร็วไม่ได้ ครับนี่ก็ถึงบ้านแล้วครับบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บ้านติกกันนะครับบ้านย่าผม เฮียติกครับ เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม ผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะได้ประมาณนี้ ครับผม
ปิดยัง
ยังเลย
เดี๋ยวเพิ่งปิดนะเว้ย
นะครับเดี๋ยวพวกเราก็จะ เดี๋ยวขับใหม่นะคะเดี๋ยวพวกเรา จะไปนี่ก่อนนะครับ
พักก่อนขอพัก
ขอพักก่อนนะครับ
พักก่อนแป๊บหนึ่งขอ
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมา
แป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวมานะครับเดี๋ยว เราต้องไป
เดี๋ยวผมจะพาไปท่องเที่ยว ที่ตู้เย็นกัน
ครับผมต้องจะตู้เย็นครับ
ไป ไปตู้เย็นกัน
มีอะไรกินเยอะแยะเลยนะครับ
น้ำ
น้ำ
เต็มไปหมดเลย
ตู้เย็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ขวดน้ำแข็งเต็มตู้เย็น เก็บน้ำแข็ง
อันนี้เป็นเนยไม่เอาละ
ปลาเป็ด
ไปต่อ
โอ้
ครับผม
ตัดไปตอนที่ว่าเรา ไป เดี๋ยว
ไปตัดตอนที่พวกเราไปปั่นจักรยานเลยนะครับ